จาก 16 ยูโรเมื่อวานอะเหลือ 2 ยูโรแล้วนะ 2 ยูโรแล้วนะ 2 ยูโรแล้วนะ
ความเดิมตอนที่แล้วพีชชี่ของเรากำลังจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ โดยได้โจทย์จากทีมงานว่าต้องไปพักแบบไม่ plan อะไรเลย แถมยังต้องสุ่มกาชาประเทศที่จะต้องไปอีก และประเทศนั้นก็คือโปรตุเกส ความรู้เดียวที่มีเกี่ยวกับโปรตุเกสคือเมืองหลวงชื่อลิสบอน แล้วมันจะช่วยได้ไหมเนี่ย เช็คอินบินขึ้นฟ้า ปิ้งปองถึงแล้วจ้า แค่ land ก็แสนสาหัสติดอยู่ในตมตั้ง 3 ชั่วโมง บัตร ATM เจ้ากรรมดันใช้ไม่ได้อีก สาธุบุตรล้วงกระเป๋าเจอแบงค์20 ปอนด์อยู่หนึ่งใบแลกได้ 16 ยูโร ขาดทุนย่อยยับ อยู่กับปัจจุบันมากๆ หลังจากนั้นพิชชี่ก็ไปเที่ยวรอบเมือง ไปเจอคุณลุงสุดเท่ แล้วก็สวมมงเป็น Queen of Sardine ซะงั้น ได้ไปกินทูน่าสเต็กสไตล์โปรตุเกสแสนอร่อย แต่ชิก็ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน Cash only ลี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 น่าเสียดายยังมีเงินพออดดูพิชชี่ขัดหม้อเลย ตอนนี้มีอยู่แค่ 2 ยูโร พยายามไป cashback ที่ซูเปอร์ แต่เขาก็ทำไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยนั่งก้มเอามือกุมหัวเหมือนถ่าย vlog เลยจ้า จบการ recap จากทีมงานฝั่งไทยแต่ใจใช้ time zone ลอนดอนนะจ๊ะ
<sighs> วัยรุ่นไม่มีเงินสด day 2 go go ถ้าไม่นับเรื่องที่ฉันเดินตัวเปล่ามีเงินอยู่ 2 ยูโร ก็วันนี้ดูเป็นวันที่ดีนะทุกคน ตอนนี้พีชอยู่ที่สถานีรถไฟทุกคนว่าจะมาซื้อบัตรที่มันเป็น day pass แต่ตอนนี้ยังหาทางซื้อไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวหาทางต่อไป Oh, where did I do it? This one. Oh, thank you. Excuse me, sorry. This one go there or there?
We are here, eh? Yes.
Yeah.
You want to go to
Yeah.
next stop is if you want to go.
Oh, okay. Okay, thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Now what's the vibe? Is it party time? Wanna move my feet, wanna drink my wine. Feeling the vibe, we are so lit. Is it me and you now? Let me smoke that pipe. Feeling so fly, wanna dance with you.
ในที่สุดก็ถึงร้านอาหารคือร้านข้างหลังนี้นะคะ มาแล้วจ้ะแม่เมนูไฮไลท์ก็คือถ้าลิสบอนเนี่ย มาเราต้องมากิน octopus หรือปลาหมึกยักษ์เขาว่ากันว่าที่เนี่ยก็คือ best ดูขนาดดิเทียบกับมือฉัน หอมทุกอย่าง herb ใดๆ ดูเนื้อเนี่ยแน่นๆ อันดับแรกคือมันไม่เหนียวเลยถึงตรงขอบๆที่เขา grill อะกินปุ๊บเหมือนปลาหมึกย่างที่บ้านเราอะที่แบบว่าเป็นปลาหมึกแบนๆอะมันฝรั่งจิ๋วอันเนี้ยดีมาก อร่อยดีแต่ไม่ได้ว้าวแบบเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจเหมือนตอนที่กินทูน่าเมื่อวานทูน่าที่ต้องจ่ายเงินสดนะ Cheers ค่ะทุกคน เปลี่ยนหมวกแล้วจ้า สุดท้ายทนแรงต้านทานไม่ไหวนะคะ พี่เขาเห่อไม่หยุด ขอแวะเข้าห้องน้ำมาเติมหน้าเติมกันแดดสักครู่ ไม่เคยคิดเลยว่ากันแดดมันจะสามารถแบบทาทับเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ได้นะ คอคือหลังคอเอาให้หมด ดีที่มันมีแบบซองอย่างเงี้ย คือพกไปไหนมาไหนง่ายเวอร์ step ต่อไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะเดินไปขึ้นรถราง จะนั่งรถรางเนี่ยไปอีกย่านหนึ่ง คือเป็นจุดที่น่าจะขึ้นไปข้างบนสูงๆ แล้วก็จะได้เห็นวิวจากข้างบน hopefully เห็นวิวทะเล
Now what's the vibe? Is it party time? Wanna move my feet, wanna drink my wine, feeling the vibe. We are so alive.
เมื่อกี้ก็คือเดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไปเลยแบบเอ้ยป้ายรถเมล์เราอยู่ไหน อยู่นี่แม่ อยู่ตรงนี้กลางถนนนี้ที่จอดยังไงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้เลย บัตรโดยสารเขาอุ้ยจุดแม่ บัตรโดยสารเขาหน้าตาประมาณนี้ทุกคนเป็นรวมๆหลาย ๆ แบบนะคะ แต่ว่ามันเฟี้ยวมากเลยอะมันเป็นกระดาษแต่ว่ามันใช้แบบแปะๆติดๆได้เหมือนบัตรพลาสติกเลยอะ
That vibe, feeling so fly. Wanna dance with you. Rhythm takes control. Always on tonight, and you shine like gold.
ถึงแล้วจ้า
Let me come real close. Baby, strike a pose. Ooh, all eyes on you.
ตอนแรกก็แบบ
Uh-huh.
อุ๊ยทำไมรถรางจอดเรียงกันเต็มเลยนะคะ อ้าว เคยได้ยินแต่รถไฟชนกัน อันนี้รถรางชนกันกับตุ๊กตุ๊กดราม่ามากดูเด็กเคยเห็นแต่ไทยมุง อันนี้คือยุโรปมุงจ้ะแม่แม่ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณกิตติคะด้านหลังเนี่ยก็คือรถติดเป็นทางยาวนะคะแล้วติดยังไง ติดอยู่บนเนินขาขึ้นนะคะ ก็สวดภาวนาให้กับผ้าเบรกของรถทุกคันด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการนะคะ ฝูงชนเริ่มมีการร้องเพลงให้กำลังใจคนขับรถนะคะ คนขับรถรางที่ตอนนี้หน้าซิดไม่หยุดแล้วนะคะ ขอจบการรายงานจากกรุงลิสทุยขอจบการรายงานจากกรุงลิสบอนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ตื้อดือดึง
Make room on the dance floor now. What you gonna do? So get up on your feet and get on down. Real low, low.
One foot to the left and jump to the right. On your feet, yeah, and get on down. Real low, low. One foot to
สรุปมาจบที่ร้านอาหารโปรตุเกสอีกแล้ว แพ้คำว่า traditional Portuguese ไม่ว่ามันจะเป็น traditional จริงหรือปลอม ฉันเป็นเหยื่อการตลาดแล้ว ก็เลยมานั่งกินอยู่ตรงนี้ ตอนสั่งลืมบอกว่าเอาครึ่งเดียวอ่ะ ก็เลยมาทั้งหม้อเลย ปกติหม้อนึงเขากินกันแบบ 2-3 คนน่ะ แล้วชะนีตัวเล็กอย่างฉัน จะทำอย่างไรดี เราไม่ใช่แค่ข้าวก็คือสั่ง chips มาอีก เพราะว่าเห็นคนข้างๆกิน เห็นทุกโต๊ะแม่งกิน เราก็เลยคิดว่าแบบเออแม่งน่ากินดี น่ากินเวอร์ แต่ถามว่าตอนนี้จะยังไงก่อนดี อร่อยมาก
5 minutes later.
คุณกิติคะ ดิฉันทำเต็มที่แล้วได้เท่านี้แหละ ดิฉันคิดว่าดิฉันทำได้ดี ค่อนข้างดีทีเดียว ข้าวไม่เละค่ะ อร่อย อีโนสิคะ จะเหลือหรอเบอร์นี้ อิ่มมากตอนแรกก็จะออกไปหาร้านนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยต่อแต่ว่าไม่ไหวละ ให้ทุกคนดูหน้านิดนึง ผลประกอบการหลังจาก Clear nose 2 นิ้วแล้วก็เติมระหว่างวันก็คือหน้าไม่มันไม่เยิ้มเอาอยู่มากกิจกรรม outdoor indoor ต่างๆนะฮะ พรุ่งนี้ รู้สึกอยากใช้อีบัตรโดยสารรถสาธารณะรู้สึกว่ายังใช้ไม่คุ้มเลยเพิ่งแตะไป2ทีเองตอนใช้ metro 1ทีแล้วก็ตอนใช้อีรถราง เดี๋ยวว่ากัน แล้วว่าตามพยากรณ์อากาศก็คือวันนี้จะเป็นวันที่หนาวที่สุดตั้งแต่พิษเหยียบแผ่นดินโปรตุเกสแต่ว่าไปไปมามาแดดออกร้อนแบบร้อนเลย ออกไปซื้อของซูเปอร์มาทุกคน เดี๋ยวนะจะมีคลิปแยกหลังจากนี้คือเมื่อกี้พี่ก็ถือของพลุงพลังใช่ไหมขึ้นลิฟต์มาเว้ยปรากฏพอเดินมาที่ห้องปุ๊บประตูเปิด ตกใจแบบวัดวัดวัดเดินเข้าไปแล้วก็คือแบบเฮ้ยกระเป๋าเดินทางก็ไม่อยู่ตอนแรกช็อกมากแล้วเสร็จแล้วก็ตั้งสติได้จึ๊กนึงแล้วเดินถอยหลังมา2ก้าวอ๋อผิดชั้น กลับมาอยู่ที่ป้ายรถเมล์อีกแล้วนะคะ ยังค่ะ พี่เขายังไม่ยอมแพ้ ฉันจะต้องได้นั่งรถเมล์ในทริปนี้ อุ๊ย อันนั้นหรือเปล่าคันนั้นหรือเปล่าคันนั้นคือของเราหรือเปล่า ไม่ใช่ นะคะ plan ของพีทที่จริงๆไม่ควรจะมี plan เดี๋ยวเนี่ยพีทจะไปกลับไปตลาดที่เราไปกินข้าวเย็นเมื่อวาน ตอนนี้มาลุ้นก่อนดีกว่าว่าจะได้ขึ้นรถเมล์ไหมคะวันนี้
2,000 years later.
ยังเว้ย จนถึงตอนนี้รถเมล์ก็ยังไม่มาเว้ย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ จะไป
One eternity later.
ก็ยังไม่มากี้มีรถบัสคันนั้นซึ่งเป็นคนละเลขกับที่เราต้องขึ้นใช่ปะก็มาจอด พี่ก็เลยเดินขึ้นไปถามเบอร์736มีจริงใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามีแล้วมันกำลังจะมาเว้ย
อย่าให้
อุ้ยมีบัสหนึ่งคัน ใช่คันนี้หรือเปล่า คันนี้ก็ยังไม่ใช่ แต่หลังจากนั้นก็มีอีกหนึ่งคันนะ โอ้ยชีวิตอ่ะ คันนั้นเป็น 736 หรือไม่
736 ฟังอีกครั้งค่ะ 736
เอาอ่ะ ร้านนี้ก็คือ the best steak in town เวอร์เวอร์ traditional อีกละแพ้คำว่า traditional ฉันได้กินเนื้อแล้วนะจ๊ะ Chips on the side แล้วก็อันนั้นเป็น creamy spinach ก็แปลกๆดีนะอ่ะลอง เป็นเมนูสเต็กที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน traditional จริงไหมไม่รู้ แต่ว่าอร่อย happy เมื่อกี้แอบเห็นฟอข้างหลังเขานั่งทาครีมกันแดดอยู่ก็เลยนึกขึ้นได้ค่ะ แดดขนาดนี้ขอเติมกันแดด Clear nose เอาให้หมดเลยละกัน เอาดีๆซองหนึ่งได้เยอะนะเนี่ย เธอว่านกข้างหลังเขาจะมากินแฮมใช่ไหม ไม่หรอกเนาะนกโปรตุเกสอาจจะใจดีกว่านก UK หรือเปล่า ระวัง seagull attack มาจ้ะนาท่ายั่วๆหนึ่ง รสเหมือนนาท่าทุกที่ที่กินในโลกนี้ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่อื่นขนาดนั้น แต่ก็ทำไมต้องต่างใช่ไหม Thai massage จ้ะแม่ ราคาก็ไม่ได้แบบแย่นะ ก็ถูกกว่าลอนดอนอยู่นะ ดีแบบดีมาก แม่โคตรดี คือเสียดายเมื่อกี้พีทเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาอีกทีพี่ดาหายไปแล้วไม่งั้นจะแบบว่าชวนพี่ดามาถ่ายลงคลิปด้วยนะคะ แต่ว่าหากใครอยู่ลิสบอนนะคะ แล้วเห็นสิ่งนี้ฝากบอกพี่ดาสุดยอดมากๆ ถ้าฉันจะกลับมาลิสบอนแล้วจะมาซ้ำอะไรเป็นรอบที่สองฉันจะกลับมาซ้ำนวดที่นี่ เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คบางอย่างที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร แต่คนหยุดถ่ายรูปเยอะมากนะฮะ Oh hello พี่มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนจะถึงเวลาที่ต้องแบบ set off for airport นะคะ Well, let's see how far we could go with this.
อยากนั่งจิบน้ำคือคนชอบคิดว่าเดินขึ้นเขามันเหนื่อยกว่าเดินลงใช่ไหม ก็จริงแต่เดินลงไม่ใช่ไม่เหนื่อยไม่ใช่ว่า gravity ดึงเราลงแล้วจะไม่เหนื่อยก็คือเราต้องคอยเกร็งง่ามขาเพื่อไม่ให้แบบว่าเราไหลลงไปอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็จริงๆขาลงก็ เหนื่อยเหมือนกันยังต้องมองไปข้างหน้าแบบระยะแบบ10 เมตรอะมีนักท่องเที่ยวมีคนที่แบบดูปกติไหมมีผู้หญิงไหม คือก็ไม่ได้โดนตะโกนแซวโดนพูดโดนอะไรให้รู้สึกแบบ harass อะ neighborhood ทั่วไปแหละ ฉันกำลังคิดว่าตอนนี้คนที่ดูสิ่งนี้อยู่อาจจะคิดว่าระหว่างเป็นห่วงความปลอดภัยในการเดินในย่านนี้กับขาดหายใจตายอันไหนจะเกิดก่อนกัน ฮะนั่นคือตรงลิฟต์เมื่อกี้เหรอที่เราเดินผ่านมาเฮ้ยเราเดินมาไกลกันขนาดนี้แล้วเหรอมีหน้าล่ะฉันหอบอะไรขนาดนี้ That's it for today นะคะทุกคนพี่ว่าปิดคลิปตรงนี้เลยละกันขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะที่มาเที่ยวลิสบอนเป็นเพื่อนกันเนาะมีความตะกุกตะกักบ้าง ไม่ใช่คลิปท่องเที่ยวที่จะเป็นประโยชน์อะไรกับใครขนาดนั้นแต่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันกับพีทเนาะก็ได้อยู่กับปัจจุบันมากประมาณหนึ่งเพราะว่าก็ต้องคอยจัดแจงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะเป็นทริปที่ทำให้พีทรู้สึก appreciate การมีอยู่ของคนรอบตัวมากขึ้นละกันที่แท็กซี่คนนั้นที่ช่วยเราให้มาถึงโรงแรมกับพี่ดาที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้แล้วเขาก็นวดดีมากมีพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารเมื่อวานที่ก็ใจดีเอาที่ชาร์จแบตมาให้พีทชาร์จแล้วก็มีคนแปลกหน้าคนนั้นที่ช่วยพีทให้แตะบัตรขึ้นรถไฟครั้งแรกเจอคนที่ใจดีมีน้ำใจน่ารักหลายคนยังไงกดติดตามกันเอาไว้ได้ นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบาย แล้วอยู่ๆเสียงระฆังก็ดังได้ถูกจังหวะ พี่ไม่บัตร ATM ไทยอยู่นี่นะด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าตอนเดินทางเพราะฉะนั้นพี่ก็ใช้กระเป๋าตังนี้เวลากลับไทยเหมือนกันแล้วก็มีบัตร ATM ไทยอยู่ หรือว่า นะ เดี๋ยวไปลอง <laughs> ได้ cash แล้ว ขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใดๆก็ตามที่ทำให้ดิฉันได้ cash ขอบคุณบัตร ATM ไทยที่ไม่ fail เราในตอนที่บัตร ATM อังกฤษบง สุดท้ายต่อให้กด cash มาได้แต่ด้วยความนอยมากเวอร์ก็เลยไม่กล้าใช้เลยนะคะ และสุดท้ายสุดท้ายก็รอดโดยไม่ได้ใช้ cash เลยจริงๆ 2 วันเต็มๆ ขอสรุปทริปสุ่มที่เที่ยวแบบ no plan ว่าสุดท้ายมันฮิวจริงๆเว้ยสำหรับพีทนะ คือมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้พัก หรือว่าแบบต่อให้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ เกิดขึ้น ทั้งที่ถ่ายไว้และไม่ได้ถ่าย มันเซอร์ไพรส์มากที่แบบพีทไม่เครียดเลยอะรู้สึกสนุก enjoy challenge แล้วก็ขำกับตัวเองมากกว่า ว่าแบบจะซวยเป็นคอนเทนต์ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เพราะความที่ไปแบบไม่ plan เนี่ย คือเราไม่มีความคาดหวังอะไรเลย ไปเพื่อพักผ่อนและเรียนรู้เติบโตที่แท้จริง มันคือ sense of freedom อะที่มันหายไปนานละจากชีวิตการทำงานของพีทเป็นสิ่งที่สำหรับพีทเนี่ยอาจจะหาไม่ได้ถ้ายังอยู่ในประเทศเดิม เมืองเดิมหรือว่าไปที่ที่เคยไปมาแล้ว พอได้ไปผจญภัยที่ใหม่ๆ พีทได้ฟังตัวเองมากขึ้น ได้connect กับสัญชาตญาณตัวเอง แล้วแบบมันทำให้พีทรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นด้วยอะเออ เองก็เก่งเหมือนกันนะ มึงก็ fearless เหมือนกันนะเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้ก็ยังรอดมาได้ ยังโฟกัสกับ part ที่มีความสุขหรือแบบยังยิ้มยังหัวเราะกับตัวเองได้ แล้วพีทแบบพีทเดินรวมๆกันไปเนี่ยเกือบ 20 โลนะ ไม่ใช่ทริปสบายๆ จิบไวน์สวยๆ แต่ฉันชอบมาก แล้วไอ้ความรู้สึกที่แบบเออ กูเก่งว่ะที่ผ่านมาได้เนี่ย มันเซอร์ไพรส์พีชมาก เหมือนได้feeling ตอนที่แบบ enjoy กับตอนที่เพิ่งมาเรียนที่อังกฤษใหม่ๆ หรือตอนที่เพิ่งเริ่มทำ vlog กลับมา ใดๆก็ตามถ้าใครจะทำตาม บอกก่อนว่าการเดินทางแบบนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน บางคนเจอแบบนี้อาจจะเครียดจนไม่เป็นอันชิลเลยก็ได้ เพราะงั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการทำตามจ้า ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันเพราะว่าพีชชอบมาก <laughs> ไว้มีโอกาสเราไปเที่ยวด้วยกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว bye จ้า